ขึ้นมาเนี่ยเราดูรู้เลย ว่า อ้อยทุกลำที่แตกขึ้นมามันแข็งแรง
อืม
ห้ามน้ำน้ำผลผลิตก็ตกต่ำ
อย่างที่ทุกคนได้จับดูนะเนาะ
ไม่แข็งเลย
ต่ำสามปุ๋ยก็แพงทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่คุ้มเสีย
ใบมันแข็งแรง
พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป
ทนต่อโรคไม่ค่อยเป็นโรค ใบมันไม่ซีดไม่เหี่ยว
ใช้นี่เลย
เฮ้ยกี่วันฉีดเนี่ยที่ว่าสิบเจ็ดหรือสิบห้า
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิดสูตรเข้มข้นสกัดจาก
ก็สิบห้าวันฉีดสองครั้ง
โอ้นี่
อืม
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยให้
นานด้วย ยิ่งอย่างนี้เลยพืช
ครับผม
พืชโตเร็ว
แมลงยิ่ง
ฉีดไปจนถึง
ลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่ง
รถ
ช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตปลอดภัยต่อผู้ใช้
เครื่องจักรเราจะเข้าไม่ได้ คือจะค่อมตออ้อยไม่ได้แล้ว ก็จะประมาณเอว
ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
อ่าสูงแล้วรถเราเข้า เข้าไม่ได้
ค่ะ
เข้าไม่ได้แล้ว
ร้อยคำยืนยัน พันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่ง
อ่าช่วงนี้ก็จะใช้โดรนแล้วทีนี้
โอ้ใช่
ครั้ง
อืม
ใช่ใช่
ที่คุณใช้เอง
ใช่ใช่นครสวรรค์เขาใช้โดรนใช่ค่ะ
โสมแดงคุณภาพคุ้มค่าเหนือ
ทีนี้จะเล่นโดรน
ผมว่าสบายเลย
ราคาโทรศัพท์
ยิ่งสูง อัดซุ้มแดงลงโดนอัดเลยไม่ต้อง มุดเข้าไปปีก
ใช่ครับ นี่ นี่มีแผนกับไอ้น้อง
ที่ทำให้พืชแข็งแรง
รุ่น ว่า จะใช้โดรน
แดงสกัดเพื่อพันธุ์พืชทุกๆแห่ง
ให้ลุงใช้โดรน
แค่เติมโสมแดงต้นไม้
อ่ะโอเคงั้น
โอเคครับ
สุดยอดเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณอีกครั้ง
ครับขอบคุณครับ
ครับตามมาส่ง
ค่ะ
ครับครับครับ
ถึงที่ก็จะออกถนนเนี่ย
ครับครับเดินทางปลอดภัย